เหลือแต่ลูกเล็กๆแล้ว โอ้ยเหนียวจัง <laughs> เหลือแต่ลูกเล็กๆแบบเนี้ย เช็ดๆหน่อย เย็นหวานแล้วก็เย็น เพราะมันแก่จัดแล้วอ่ะ ติดฟันหน้าด้วย ข้างบนมันก็พอมีอยู่นะ เห็นไหมเนี่ย แต่ไม่เก็บนะ มันปีนลำบากแล้ว ไม่เน่านะ อันนี้คือพัก ขุดเสาเหล็ก เพราะว่า ลุง ก็ทำกระเบื้อง แล้วเสาเหล็กอีกเสาหนึ่งอ่ะที่รั้วยังเอาออกไม่ได้เลยมันไม่สวยเอาไม่เอาไว้จะเอาทิ้งไง เพราะว่าตัดเมื่อคราวที่แล้วลุงตัดแล้วใบที่เขาตัดเหล็กอ่ะ ใช้ไม่ได้ก็เลยซื้อใหม่แต่ก็ยังไม่มีเวลาตัดก็เลยลองขุดดูว่า ยังพอเห็นลูกอยู่ยังขุดดูว่ามันจะเอาขึ้นได้เปล่า ไม่แน่ใจว่าจะเอาขึ้นได้เปล่านะเพราะว่า มันทำข้างล่างอ่ะเป็นขายึดไว้อ่ะสี่ขาเลยเจอแล้วสองขาอีกสองขายังขุดไม่ถึง จะบอกว่าแอปเปิลเนี่ยเวลามันแก่จัดมันอร่อยนะ ไม่มีฝาดเลยอ่ะ สองลูกนี่เน่าเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าไม่เน่าเดี๋ยวเก็บไปฝากลุงนะ <coughs> เห็นไหม เออดีอยู่ดีอยู่เดี๋ยวไปฝากลุงหน่อย <laughs> ไปฝากลุง โอ้โห ขุดดินเมื่อตะกี้ร้อนถอดเสื้อกันหนาวออก เหลือแต่เสื้ออุ่น สามตัวนะข้างในอ่ะอุ่นสองตัวเสื้อยืดตัวหนึ่ง เริ่มหนาวอีกแล้วเนี่ยเดินออกมาหาต้นแอปเปิลเนี่ย เริ่มเย็นอีกแล้ว อันนี้แอปเปิลเขียวนะคะอีเขียวน้องเขียวค่ะน้องเขียว น้องเขียวนี่ใบร่วงหมดแล้ว น้องแดงนี่ยังร่วงไม่หมด ได้แล้วสองลูกสูงๆอ่ะลูกใหญ่ๆเต็มเลยแต่ว่า ขอโทษไม่ปีนนะคะไม่ปีนค่ะ งวดนี้ไม่เก็บเดี๋ยวดูตรงนี้อีกสิเนี่ยว่าจะมีดีมั่งเปล่า สี่ห้าลูกตรงเนี้ย ถ้ามันเน่าก็ไม่เอา โอ้ยมันคือเอายากใช่ละ ทรมานเนาะ <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นด้วยอ๋อเน่าเน่าพอจับรู้เลย เน่า เก็บแล้วก็ทิ้งไว้ใต้โคนต้นมัน มันจะได้เป็นปุ๋ย ฝรั่งก็จะไม่ทำอย่างเรานะ ฝรั่งก็จะเอาไปทิ้งถังขยะ แต่เราไม่ต้องทิ้งถังขยะ เราทิ้งไว้แถวเนี้ย เดี๋ยวหิมะมานะ มันก็จะแข็ง พอหิมะหมดมันก็จะเริ่มเปื่อยใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นปุ๋ยต่อ เวิร์กนี้เด้อพี่น้องเด้อว่าปีหน้าเนี่ย ปีหน้าจะปลูกฟักทองจะไหวไหม จะปลูกฟักทอง ที่ประมาณไร่หนึ่งอะ <laughs> จะมีวิธีปลูกหรือเปล่า โอ้ยลมเย็น ไปหา แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อแค่นี้ก่อน ไปหาเสื้อกันหนาวใส่ก่อน ลมเย็นมากเลย เสื้อกันหนาวแขวนไว้ที่ต้นไอ้ดอกไม้นั่นน่ะ สั่นสะเทือนไหมเนี่ย ได้แอปเปิลมาสองลูกเดี๋ยวไปฝากลุง จริงได้มาสี่ลูกแล้วใส่กระเป๋ากางเกงไว้สองข้างละสองลูก เนี่ย จะสำเร็จไหม เจอขาเหล็กสองขาแล้ว แน่นปึ๊กเลย ไม่น่าจะขึ้นได้อะ แต่พยายามจะดูให้มันครบสี่ขา ได้เสื้อกันหนาวแล้ว ถ้าครบสี่ขาถ้ามันขึ้นไม่ได้ก็ต้องพยายามตัดใหม่อีกรอบหนึ่ง วันนี้ทิ้งขยะได้เยอะมากเลยนะ มา หลังคาเขาก็ยังไม่เสร็จ แต่จ่ายตังค์ไปแล้ว โอเค แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ